มันออกไข่
นี่อันนี้อะไรด่างเนี่ยพี่โตเขากำลังฮิตกันด่างๆเนี่ย
ฮะ
อุ้ย
ไงไป
วันนี้มาสวนพี่โตอีกแล้วค่ะสวัสดียามบ่าย
อ้าว
แดด แดดร้อนร้อน
เอาลูกแล้วอะไรเนี่ยทั้งนั้นแล้วเนี่ยเอาวางกันดิวางกัน
แดดร้อนร้อน
เออเอาเก็บเอา
อยากกินอะไรเราก็เก็บ เอาไปจิ้มน้ำพริก อะไรนะพี่โตชื่ออะไรนะ
ไหน
เนี่ย
ปวด
ผักกูดผักกูด ต้มจิ้มน้ำพริก
เออน้ำพริกหนูอร่อยไหม
อร่อยแต่ว่าถ้ามี แมงดาน่ะมันจะอร่อยกว่านี้
พี่กินแมงดาเหรอ
เออพี่ชอบ
มันไม่ชอบ
เก็บเอาเออหัดเก็บเองซะบ้าง มาบอกว่าให้เก็บ
เมื่อวานอุ้ย
ให้เก็บ
อุ้ยตัวอะไร
มันมีเป็ดตายตรงไหนมาหาไม่เคยเป็นเน่า
เป็นตายเหรอ
อ๋อรู้ละไข่มัน
ไข่เน่าใช่ไหม
ไข่มันเน่ากินไม่ทันเหรอ
เน่าเออ ไม่หรอกมันฟักแล้วมันไม่เป็นตัวฝนมันตก
อันนี้เป็ดเขาเรียกเป็ดอะไรพี่โตเป็ดเทศ
เป็ดเทศนะ
เป็ดป้าป้า
สาธุ สาธุก่อนเป็ดเทศ
เป็ดบ้านพี่โตเออเป็ดเทศสาธุ เป็ดสาธุ
อ้าวใครจะกะเพรา
หนู
กะเพราแดงมีไหม
มี
อ้าวกะเพราเด็ด
เดี๋ยวเราจะเอามะละกอไปวันนั้นโอ้โหไปตำส้มตำนะ
อ้าวอุ้ยอุ้ยกระปูด
ฮะ
รถกระปูด
ไหนอะ
หายแล้วบิดไปแล้ว
นกกระปูดตาแดงเหรอ
ไอ้ผักกูดต้องกางร่มให้มันนะ
อ้าวมันจะได้ยอดนั่นไง
เหรอ
ไม่กลางก็ได้ไอ้ที่ไม่กลางก็มีกลางบ้างไม่กลางบ้างไง
พริกพี่โต
มันโดนแดดแบ่งแดด
มันเหลืองแล้วเนี่ยพี่โต พริกขี้หนู เม็ดเล็กมากอ่ะ นี่ไงกะเพราแดง ต้นยังน้อยอยู่
ฝนมันไม่ลงหรือเปล่าวะมันก็เลยไม่ค่อยมียอด
อุ้ยเราจะกินมะตูมมะตูม
อะไร
อะไรนะอะไรแขกแขกมะตูมแขก เอาไปกินกับน้ำพริกกินกับลาบ หอม รสชาติมันจะเปรี้ยวๆหอมๆ กินกับลาบ สะเดายอดอ่อน
โอ้ถ่ายไปเก็บไปทั้ง
เรือนเขาไปทำงานทุกวันเลยเหรอ
นะฮะ
นี่เจ้าของสวนนะคะ เมื่อวานพาไปเก็บ ไปชิม ดูนะ
อินทผลัมนุ่นต้นนี้
อินทผลัม
ชิมอินทผลัม วันนี้แกก็พามาสวน ครัวรั้วกินได้
ตัวกินได้
นี่อันนี้แดงใช่ไหม เป็นคนชอบเด็ด
พวกจ่าเด็ดนะ
เห็นอะไรเด็ดหมดอะ
จะเด็ด
เฮ้ยพริกกำลัง
อะไรเก็บได้แค่นั้นเหรอ
อวบ
เออมันไม่ค่อยมียอดอ่ะ
ฮะ กูไปเล่นไปเห็นเก็บตั้งนานแล้ว
ก็เนี่ยก็หนูก็ดูว่ามันไม่มียอด
ก็ยังได้อยู่ พอได้อยู่
อะไร บานเตเลยยอดไหนมีดอยู่ไหนคัตเตอร์ไหน อุตส่าห์ให้เก็บเอง
ก็หนูก็หามันก็ไม่มี
เนี่ยทั้งนั้นน่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พริกขี้หนูสวนนี่
อย่าไปพูดอะไรมากนะ
เดี๋ยวสวนใช่ไหมเดี๋ยวมันสวน
เดี๋ยวมัน
เผ็ดด้วย สวนเผ็ดด้วย เราก็เก็บเม็ดแดงๆ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมันร่วง
ตรงไหนที่มันมีแดดนั่นมันก็ไม่ออกยอดอะนะพี่โตนะ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นแก้
พี่โตที่มันเป็นดำๆเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
ดำๆหนอนกินเนี่ย
อ๋อ
เราไม่ได้ฉีดยา
อันนี้ผักปลอดสารนะคะ ไม่ฉีดยา
ไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้มันเกิดธรรมชาติ
มันไม่อดตาย
ใช้แต่อินทรีย์
อ่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์
ไม่ต้องใส่อะไรเลยธรรมชาติอะธรรมชาติคือให้มันเกิดเองโตเอง
แต่พี่โตแกน่าจะเป็นคนมือเย็นนะ ปลูกอะไรงาม ปลูกอะไรก็งาม
พ่อหนูต้องกำลังปลูกต้นไม้สนุกกับการปลูกต้นไม้ได้โทรศัพท์ใหม่ยิ่งใหญ่
ใครซื้อให้อ่ะ
ก็ ลูกๆนี่แหละเครื่องมือสองแต่มันเป็นเครื่องใหม่ไงเครื่องจำนำ
อืม อืม
2,000อะไรนะซัมซุงอะไรนะซัมซุง10อะไรอะ
มีกระเตื้อง แปะคือ2,000
โอ้ย2,000แกก็ซื้อ
พ่อแกเล่นโซเชียลไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
อุ้ย
แกก็ดีใจแบบนี้ละ
อุ้ย
โทรมาหาลูกอุ้ยลูกเครื่องนี้นะ
อวบมาก
พ่อยังเล่นไม่เป็นหรอกแต่มันดีนะลูกเสียงชัด
อร่อย อร่อย เนี่ย หงเอาว่าเนี่ย
อะไร
มะตูม
เป็นยังไงวะไม่รู้
มะตูมแขก อันนี้เราก็มาดง กะเพรา
หนูชอบผัดใส่อันเนี้ยพี่โตอะไรนะ ไอ
เดี๋ยวมันร่วงใช่ไหมพี่โต ลูกมันก็จะขึ้นใช่ไหม
ครับ
แล้วปกติต้องปลูกอีกไหม หรือว่ามันพอได้ฝนมันก็
ก็ถ้าแล้วจะทำให้มันเป็นหน้าเป็นตาก็หวาน
อ๋อ
ซื้อเม็ดมาแล้วก็มาหว่านขึ้นเองก็จะกระล็อกกระแลงไปเรื่อย
แล้วหน่อไม้มีหัวไหม
เอามาเดี๋ยว
ลาว
ไปโรงงานลูกค้า
อ๋อเขาสั่งเหรอ
สั่งเป็นโล
หัวหอม มีหัวหอม อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งมันแก่แล้วเนาะ โอ้ ยอดสวย เนี่ย
เอาไปผัดใส่
ลวกจิ้มน้ำพริก หอม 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 อ้าว พี่โตนั้นเขาทำปลูกอะไร
ยกล่องปลูกมัน
มัน
ยก
ญี่ปุ่นใช่ไหม
มันอินเดียมันอะไร
โอ้
แยก
อุ้ยอันนี้อวบ
โตไปเอาพันธุ์มา
ยอดนี้อวบ
ซื้อมาจาก ในเน็ต
เนี่ยชอบยอดแบบนี้ มันจะอร่อย
ว่ามัน หญ้ามันกิน
ยอดอวบ เนี่ย ยอดอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันก็จะทำร่อง มัน อันนี้ก็มันนี่พี่โตใช่ไหมเนี่ย
ที่จะเอาปลูก อันนี้คือถอนเขามาแล้วประกอบ
ยกล่อง เขาเรียกมันยกล่อง เนี่ยมันยกล่อง
เรานี่แหละ
เดี๋ยวไป ดูมะละกอ โอ้ นี่ไงมัน เดี๋ยวเขาจะปลูกมัน
ไม่ได้ห้าม
สะเดา เดาสองยอดพอ ยอดอ่อน สะเดายอดอ่อน